สวัสดีค่ะ วายจะมาทำน้ำพริกนะคะ วายจะมาทำน้ำพริกแล้วนะคะ วายจะใส่พริกป่นเนาะ พริกป่นลงไปก่อนนะคะพริกป่นคั่วเองนะคะวายโขลกแล้วใส่กระปุกนะคะ พริก นะคะเราจะใส่ประมาณที่เราต้องการนะคะ โอเค มันก็ไม่ค่อยถนัดเนาะเพราะว่าไวๆ หันผิดทางหน่อยเดี๋ยว ทีนี้เราก็เอาหอมกระเทียมที่เราโขลกไว้เตรียมไว้นะคะเทลงไปเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า เนี่ย เราจะเทลงไปเลยนะคะหลังจากที่แบ่งไปซุปหน่อไม้แล้วนะคะ แบ่งไปซุปหน่อไม้แล้วไวๆก็ ที่เหลือไวๆก็จะเอามาโขลกทำน้ำพริกนะคะ ใส่วันนี้น้ำพริกไวๆวันนี้น้ำผักไวๆใส่ปลาร้านะคะ ทุกอย่างหอมแห้งหอมอะไรทุกอย่างเครื่องเคียงเครื่องเคล้าเขา ไวๆโขลกแล้วก็ไอ้คั่วเรียบร้อยแล้วนะคะ ข่าคั่วตะไคร้หอมกระเทียมนะคะ ไม่ต้องอะไรมากมายเลยบ้านๆเรา เอิ่นแจวบ้านเฮาเนาะ เสียดายเนาะมันบ่มีข้าวเหนียวเนาะค่ะเนาะ ถ้ามีข้าวเหนียวก็จิ้มเลย อันนี้ไม่ไหวมีแต่ข้าวสวยเนาะ ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยว เผื่อเขาไปในหมู่บ้านเนาะเผื่อก็เอาข้าวเหนียวมาจากตลาดเนาะมาขาย ห่อละ5 บาทเราก็ไปซื้อสัก10 บาท แล้วก็กินนะคะทั้งวัน มาจิ้มน้ำพริกเนาะ เก็บกระถินข้างรั้วมา เก็บคะน้าชายามาต้มนะคะ มีหัวปลีอยู่หัวหนึ่งนะคะโอเคโขลกไม่ยากนะคะเพราะว่าเราคั่วเสียจน เหนียวละ ทีนี้ปลาร้าที่เราซื้อมานะคะเราจะใส่หมดเลยโอเคนะคะ มีต่อนนำเด้อใครชอบต่อน แต่ตอนโขลกไวๆต้อง ค่อยๆเบาๆนะคะเดี๋ยวน้ำกระเด็น นะคะ ชูรสเราไม่ต้องใส่นะคะเพราะว่า ปลาร้าเนี่ยเขาจะปรุงรสมาแล้วนะคะ เราไม่ต้องใส่แต่เราจะเติมน้ำตาลนะคะ เราจะเติมน้ำตาลโอ้โห แม่คุณทุนหัวเอ้ยตอน ไม่สับนะคะเพื่อนๆเอาโชว์เอาโชว์ เอาโชว์นะคะ แม่วายก็จะเติม น้ำตาลนะคะทีนี้แม่วายจะเติมน้ำตาลนะคะเผ็ด เปรี้ยวนะคะ เผ็ดหวานเปรี้ยวโอเค พอ ทีนี้นะคะ อ่ะขย้ำก่อนเราไม่ต้องใส่ ชูรสนะคะ เราไม่ต้องใส่ชูรสเลยเพราะว่า ปลาร้าเขาปรุงรสนะคะเราจะใส่มะขามเปียกนะคะ เดี๋ยวเอามะขามเปียกในตู้ก่อนเด้อ เพราะว่าเรา เอามะขามเปียก เนาะ มะขามเปียกเราแช่ตู้ไว้นะคะเพราะว่ากลัว มดแมลงขึ้นเนาะ โอ้โหเสียงดัง ค้นตู้เลยนะเนี่ย โอ้แข็งโป๊กเลยมะขามแช่ตู้เย็น นะคะ มะขามไวๆก็จะเป็นสีดำนะคะเพราะว่าไวๆนึ่งนะคะใช้มะขามนึ่งนะคะ มะขามไวๆนึ่งนะคะ นึ่งมือก็เลยดำนะคะก็เอาไปแช่ตู้เย็นไว้นะคะพอเราจะใช้แล้วก็เอาออกมาเนาะ เนี่ย นะคะถ้ามะขามเอาไปนึ่งแล้วจะดำนะคะ โอเคอ่ะลงไปเลย ลงไปเลยนะคะ ก็โขลกไปโขลกมาแป๊บเดียวนะคะไม่ต้องให้มะขามละลายมากก็ได้เพราะว่ามะขาม ออกมากก็ไม่ดีเนาะ เขาจะค่อยๆอยู่ในนี้แหละ นะลื พื้นมะขามไม่มีเม็ดเนาะ แน่ละเอียดแล้วละเอียดแล้วละลายแล้วนะคะ แต่น้ำปลาเราต้องใส่นะคะ เติมความเข้มข้นค่ะ เนี่ย เราต้องใส่นะคะน้ำปลา มันเป็นการเสริม รสชาติเนาะ ไวๆจะไม่ชิมนะคะเพราะว่าไวๆรู้แล้วว่าความนัวของเขาจะอยู่ที่ปลาร้าเนาะ เนี่ยเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆหมุนสากก่อนเพื่อให้พริกที่อยู่ที่สากเนาะที่ไม้ตีพริกเราเนี่ยออกแต่มันจะออกไหมเหนียวเหนียวโอเคนะ โอเคไม่ออก ต้องใช้ช้อนช่วยนะคะ เสร็จค่ะง่ายๆนะคะมันจะเป็นการเตรียม เครื่อง เขาเยอะมากเหมือนกันตั้งแต่แรกๆแล้วนะคะโอ้โห สีสันแม่เอ้ย นะคะเดี๋ยววายจะ ตักใส่ชามจานถ้วยแล้วนะ แต่ไวๆว่าจะตักใส่ถ้วยนี้จะเห็นไหม เห็นเนาะ โอเคนะ เราจะตักแล้วนะคะเนี่ย ก็จะเป็นน้ำพริก ปลาร้าอีหลีอีหลอเพราะว่ามีต่อนด้วยเนาะ โอ้ขาไวๆหอมชุยเลยนะคะ นี่ฟังเสียงครกไหมคะ เดี๋ยวเอาตัวมาชีโชว์ก่อน เนี่ย เสร็จอันนี้เอารองครกนะคะทีนี้เราก็อ่ะมาดูน้ำพริกเรา นี่ไงคะเพื่อนๆ น้ำพริกยายวาย น้ำพริกนะคะน้ำพริกนะคะน้ำพริกได้แล้วถ้วยนี้ก็ได้หลายมื้อนะคะเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวจะเอาใส่กระปุกอีกทีนึงนะคะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่รับชมขอบคุณค่ะ